เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณกระเป๋ารั่ว มีโอกาสที่จะเจอค่าใช้จ่ายหลายอย่างประเดประดังเข้ามา เรื่องของการงานตอนนี้การงานของคุณเริ่มน่ายินดี เริ่มน่าชื่นอกชื่นใจได้แล้ว เพราะโดยเฉพาะคนที่เป็นนักลงทุนหรือทำผลงานได้ดีมากๆตามที่คุณต้องการ เรื่องของความรักสำหรับคุณที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักไม่ต้องกังวล หากต้องการหายหน้าหายตากันไปบ้าง ยังไงก็ยังรักกันเหนียวแน่นเหมือนเดิม ส่วนคุณโสดจะได้เจอคนดีๆเข้ามาพูดคุยและทำความรู้จัก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์หน้าที่การงานของคุณลงตัวให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆค่ะ คุณตั้งอกตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่แล้ว เงินทองก็ไม่ไหลไปไหนอย่างแน่นอน เรื่องของการงาน การงานของคุณไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล คุณจะต้องจัดการงานต่างๆได้ลงตัวอย่างแน่นอน อะไรที่ว่ายากคุณก็สามารถเคลียร์ได้หมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คนและคนรักรักกันมากเหนียวแน่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามความสัมพันธ์ของคุณยังคงแน่นแฟ้นเหมือนเดิมส่วนคนโสดมีคนเข้ามาสนิทสนมด้วย แม้จะไม่ตรงสเปคก็ตาม แต่อยากให้คุณเปิดโอกาส สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคาร รายรับ ตอนนี้มีเงินเข้ามาในกระเป๋าตลอด และมีโอกาสที่จะเจอคนที่ดีๆ มีโอกาสที่จะเจอเงินก้อนใหญ่หล่นทับอีกด้วย เรื่องของการงาน การงานของคุณสูดหายใจเข้าไปลึกๆ พยายามต่อไปนะ จะผ่านเรื่องร้ายๆไป มุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักดูแลกันไม่เคยขาดตกบกพร่อง คอยให้อภัย คอยอุปถัมภ์ คอยช่วยเหลือกันทุกๆอย่าง ส่วนคนโสดสถานการณ์บางอย่างจะพาคุณไปเจอกับความรักครั้งใหม่ในเร็ววันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินคนเกิดวันพุธตอนนี้ เงินทองเข้ามามากมายด้วยความเพียรพยายามของตัวคุณเองนั่นเอง เรื่องของการงานการงานของคุณจะได้โชว์ฝีมือแล้วก็งานนี้แหละ ได้ใช้ความสามารถของคุณเต็มที่ผลงานออกมาดีจนเป็นที่ยอมรับของทุกๆคน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักเวลาผ่านไปนานแค่ไหนความรักก็ยังคงเหมือนเดิม ยิ่งนานวันยิ่งความสัมพันธ์ก็ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคุณโสดไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใคร เพราะใครคนนั้นจะวิ่งมาหาคุณเอง สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสตอนนี้ควรเน้นเรื่องของเงินง่ายมากๆ ควรสำรองเงินไว้หน่อยเพราะรายจ่ายของคุณเยอะแยะเต็มไปหมด เรื่องของการงานเป็นไปได้ ถ้าคุณวางแผนการจัดการดีๆแล้ว คุณก็จะประสบความสำเร็จ งานของคุณก็จะประสบความสำเร็จใครมาช่วยเหลือ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักไม่ได้ว่าคบกันแค่วันๆ เพราะต่างคนต่างช่วยกันสร้างฐานะ สร้างความมั่นคงนั่นเองส่วนคนโสดพบกับคนที่ถูกใจแล้ว แถมคนคนนั้นก็ยังมีหน้าตาในสังคมอีกด้วย สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ดวงดีเงินทองไหลมาเทมาเต็มกระเป๋าไปหมดรายได้วูฟูเรื่องของการงานการงานตอนนี้เป็นที่ถูกตาต้องใจของเจ้านายผู้ใหญ่มองเห็นความสามารถทำให้คุณทำอะไรก็เป็นที่ยอมรับและมีชื่อเสียงเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักตอนนี้ต้องการใช้ชีวิตคู่ไม่จำเป็นต้องราบรื่นตลอดแต่บางครั้งอาจจะขรุขระบ้างก็ตามส่วนคนโสดแม้คุณจะได้เจอใครบางคนในช่วงนี้แต่ยังไม่ควรรีบตัดสินใจอะไรลงไปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินคุณเกิดวันเสาร์เงินทองเข้ากระเป๋าแบบรัวๆก็อยู่กับคุณได้ไม่นานเพราะเรื่องโน้นเรื่องนี้ทำให้คุณต้องมีค่าใช้จ่ายตลอดเวลาเรื่องของการงานคุณจะต้องวิ่งเต้นทำงานหลายอย่างจนหัวหมุนเลยทีเดียวขอให้คุณอดทนและสู้ต่อไปวันคงจะเป็นวันของคุณเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักคู่ระยะนี้ความสัมพันธ์ของคุณดูนิ่งๆไม่ค่อยมีอะไรที่หวือหวาเพราะคุณทั้งสองคนต่างมีความวุ่นวายในชีวิตส่วนคนโสดช่วงนี้ไม่มีอะไรที่ให้ลุ้นเอาเวลาไปทุ่มกับงานดีกว่าดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ